สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับ Teacher โมในกิจกรรมเสริมประสบการณ์อีกแล้วนะคะ ใน อี พี ที่แล้ว Teacher โมได้สอนเด็กๆ ในเรื่องที่ หนึ่ง เรื่องที่ สอง และเรื่องที่ สาม ไปแล้ว ในวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องที่ สี่ และเรื่องที่ ห้า กันนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียน Teacher จะให้เด็กๆ ไปฟังเพลงเพื่อนอารมณ์ดีก่อน เด็กๆ สามารถแสดงท่าทางประกอบเพลงได้เลยนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ ปูนปูน
อารมณ์ดีจังนะเธอ วันนี้พบเจอใครมา สุขจนน่าอิจฉา ลันลันลา น่าสนุกดี ไม่กลัวเสียใจหรือโกรธ ไม่โทษว่าใครไม่ดี เธอเพื่อนฉันนะสิ ช่างน่ารักดี ลันลันลันลา อารมณ์ดีจังนะเธอ วันนี้พบเจอใครมา สุขจนน่าอิจฉา ลันลันลา น่าสนุกดี ไม่กลัวเสียใจหรือโกรธ ไม่โทษว่าใครไม่ดี เธอเพื่อนฉันนะสิ ช่างน่ารักดี ลันลันลันลา
เรื่องที่สี่ อย่าทำให้ฉันอิจฉา เด็กๆ คะ ความอิจฉาดีหรือไม่ดีคะ เด็กๆ ไม่ดีนั่นเองนะคะ ความอิจฉาเป็นยังไงคะ เด็กๆ เช่น เด็กๆ เห็นเพื่อนๆ ได้ใส่เสื้อตัวใหม่ แต่เด็กๆ ได้ใส่เสื้อตัวเก่า เด็กๆ จึงรู้สึกน้อยใจว่าเอ๊ะ ทำไมหนูยังได้ใส่เสื้อตัวเก่าอยู่ล่ะคะ ก็เพราะว่าเพื่อนๆตัวโตขึ้น จึงได้ใส่เสื้อตัวใหม่ ดังนั้นเด็กๆจะต้องกินอาหารที่มีประโยชน์ เพราะตัวจะได้โตโตแล้วเด็กๆก็จะได้ใส่เสื้อตัวใหม่นั่นเองค่ะ อาหารดีต้องมีประโยชน์ มีผักสดและเนื้อหมูปูปลาเป็ดไก่ไข่นมผลไม้นานาล้วนมีคุณค่าต่อร่างกายเอ่ย เรื่องที่ห้า วันนี้สนุกจัง เวลาที่เด็กๆมีความสุข เด็กๆแสดงอารมณ์แบบไหนคะ ยิ้มแย้มแจ่มใส หัวเราะสนั่นหวั่นไหวเลยใช่ไหมคะ เด็กๆ อะไรที่ทำให้เด็กๆมีความสุขสนุกสนานบ้างคะ
ได้เล่นกับเพื่อนๆ ถ้าเด็กๆเล่นคนเดียวเด็กๆจะสนุกไหมคะ ดังนั้นเด็กๆจะต้องแบ่งปันของเล่นหรือร่วมเล่นกับเพื่อนจะได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนั่นเองค่ะ ได้กินอาหารที่มีประโยชน์ ถ้าเด็กๆกินอาหารที่ไม่มีประโยชน์ก็จะทำให้ปวดท้องปวดฟันไม่สบาย เด็กๆจะมีความสุขไหมคะ ดังนั้นเด็กๆจะต้องกินอาหารที่มีประโยชน์นั่นเองค่ะ
ต่อไปเรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆเตรียมหนังสือสาระที่หนึ่งเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็กชุดบันทึกร่องรอยการเรียนรู้เล่มที่หนึ่งขึ้นมานะคะ ให้เด็กๆเปิดหนังสือไปหน้าที่ ยี่สิบสาม นะคะ เรามาอ่านโจทย์กันก่อน ให้เด็กๆโยงเส้นภาพที่ทำให้เด็กๆรู้สึกสนุกมายังผังแบบฟอง เอ๊ะ ภาพไหนนะที่ทำให้เด็กๆสนุกบ้าง อ่ามาดูภาพนี้ก่อน ภาพนี้ เด็กผู้ชายคนนี้มีอารมณ์แบบไหนคะ รู้สึกกลัวนั่นเอง ต่อไป ภาพนี้เด็กๆสองคนนี้กำลังเล่น กำลังเล่นที่เครื่องเล่นสนามใช่ไหมคะ ดูหน้าเขาสิคะกำลังสนุกเลยอ่ะโยงเส้นมาเลยค่ะ จึ๊บ อ่ะที่เหลือให้เด็กๆทำเองนะคะ ในวันนี้ teacher มีความรู้มาเสริมประสบการณ์ให้เด็กๆเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในหน่วยการเรียนรู้หน้านะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบกันด้วยรอยยิ้มพบกันวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ้าโบกมือ bye bye